นี่คือท่านั่งแบบ ซุปเปอร์ฮีโร่ ท่ามกลางทะเลหมอกปริมาณมหาศาล โอ้แดดร้อนแล้วไปหาอะไรกินดีกว่า
ครับผมแล้วน้ำอื่นนะ
บ้านแม่จวาง รถกระบะพาพวกเราจากโรงพักท่าสองอย่างมาที่นี่เพื่อชั่งน้ำหนักอุปกรณ์ ลูกหาบที่นี่เนี่ย คิดคนละ 2,500 แบกได้คนละไม่เกิน20 กิโล แต่ถ้ามาเกินนิดหน่อยเขาก็ไม่คิดเพิ่มนะ นอกจากของกองกลาง ก็ลองเอาของส่วนตัวมาชั่งกันดู อย่างของไอ้ฟางเนี่ย15 กิโลนะฮะ ส่วนของผม19 กิโล หมาตัวนี้ มันมานอนอะไรตรงนี้วะทริป3 วัน 2 คืน มักจะไปขึ้นที่คลุยหลวง ช่วงแรกก็เป็นทางดำ หลังจากนั้นก็จะเป็นทางฝุ่น ซึ่ง ฟุ้งกระจายไปทั่วคันรถ นั่งรถไปก็เต้นไปแบบนี้แหละ ตามเนื้อตัวนี้มีแต่สีแดงกันเลยทีเดียว นี่ ผมมีเรื่องสั้นเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ทุกคนฟังคือไอ้ฟางสตาฟผมเนี่ยนะมันไปซื้อเนื้อหมูที่ตลาดความที่ร้านค้าขายเนื้อหมูมันมีเนื้อหมูหลายส่วนไงฟางมันก็ถามพ่อค้าว่า อันนี้เนื้ออะไรคะพ่อค้าก็เลยหันไปถามแม่ค้าซึ่งแม่ค้าก็ตอบมาแบบหน้านิ่งๆว่าเนื้อหมู
หนูบอกหนูอยากจะเอาหมูชิ้นที่หนูหยิบอ่ะฟางกูรู้เลยว่าเนื้อหมูอะกูแค่ถามว่าอันนี้มันเป็นตรงส่วนของเนื้อสะโพกหรือเนื้อแดงหรือสันคอสันนอกสันใน
เริ่มเดินทางประมาณ 11 โมง ถึงคลุยหลวง เที่ยง 20 คือความที่พวกเรามาถึงกันก่อนเที่ยงหลังจากขนกระเป๋าลงรถกันจนเสร็จผมเลยบอกทุกคนว่ากินข้าวกันก่อนดีกว่าและสภาพกระเป๋าของทุกคนล้วนมีแต่ฝุ่น
นั่งรถมาวันนี้
ไม่มาไม่อยากมาแล้ว
ทำไมถึงไม่อยากมาแล้ว
มันเวียนหัว เพราะว่ากินเบียร์น้อย <laughs> สิงกะลีโอสิงกะลีโออย่างละ10ค่ะ
อย่างละ10 เหรอ ครับผมแล้วน้ำอย่างอื่นเอาไหมเป๊ปซี่อะไรเอาไหม
เอามาด้วยก็ได้ค่ะ เป็นขวดเล็กๆอ่ะ
ได้
พี่คนขับเหมือนจะรู้ว่าไอ้ฟางชอบกินเบียร์ เลยเสนอ option ซื้อเบียร์มาให้ในวันกลับ
จริงลีสิงห้าลีโอห้าก็ได้พี่ ได้ไหม
ไม่ก็ถ้าไม่กินก็คืนได้นี่ใช่ไหมคะ
ไม่ได้พี่เอาซื้อมาแล้ว
อ๋อไม่ได้เขาซื้อมาแล้ว
<laughs>
มันถามเพื่อคูณสองเอง
ตกลงอย่างละ10หรืออย่างละ5ครับ
อย่างละ10
โอเค
ไม่แผ่วไม่พลาด
ครับเหลือดีกว่าเผื่อขาดใช่
ตอนนี้ บ่ายโมงนะฮะเรากำลังจะ เดินขึ้นคลุยหลวงกันนะครับผม อันนี้เป็นป้ายที่อยู่ด้านหลัง นะครับแล้วก็ภูเขาก็จะอยู่ด้านบนตรงนู้น เห็นไหม เอาละ จุด นะครับ ทางขึ้นแรกนะครับผมหัก ห้ามผ่าน แล้วก็หักขึ้นไปอย่างนี้เลย นะฮะ
การรับน้องของดอยนี้ คือการพุ่งขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้แหละครับ นี่คือที่จอดรถมองจากจุดที่เราเดินขึ้นมาผมจะบอกว่าเมื่อเราเดินมาถึงดอยหนึ่งมันก็จะมีอีกดอยหนึ่งต่อไปเรื่อยๆเหมือนเดินต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดบางทีผมก็สงสัยว่าคนพวกนี้มาทำอะไรกัน
หงไทยน่าจะขายดีหลังจากนี้ เย็นเนาะ สดชื่น ลมเย็นมากเลยอะทุกคน ดูสิแล้ววิวนี่คือแบบโอ้โห
คงต้องยอมรับอย่างหนึ่งวิวที่นี่เนี่ยมันดีตลอดทางจริงๆแต่แดดจะร้อนสักหน่อย นี่ขนาดมาหน้าหนาวนะต้องขออภัยในเสียงหอบผมด้วยนะฮะคือคนมันเหนื่อยไง หมาตัวนี้มันจะตามพวกเราไปถึงไหนคือมันก็ตามไปเรื่อยๆเลยนะไม่เหนื่อยหรือยังไงคือคนที่เขาเตรียมตัวมาดีเนี่ยนะครับ <laughs> เขาก็จะมีร่มส่วนตัวแบบนี้แหละครับผมตัดสินใจปล่อยทุกคนเดินล่วงหน้าไปก่อนส่วนผมก็ enjoy อยู่กับวิวตรงนี้ขอเวลานิดนึงนะ
ถึงทางราบแล้วนะฮะ
ความรู้สึกที่ได้รับลมเย็น แล้วนั่งมองดอกหญ้าที่กำลังพลิ้วไหว นี่คือสายลมแห่งความสุขที่ช่วยให้เราหายเหนื่อยได้ดีมากแสงแดดที่ตัดสลับกับทิวเขา ยาวไกลไปจนสุดสายตา เหมือนมีเสียงกำลังบอกเราว่า มึงรีบเดินเถอะผ่านเขาหนึ่งแล้วก็ผ่านอีกเขาหนึ่ง ลูกหาบนี้เขาก็เก่งนะไม่ต้องใช้กระเป๋าซับแรงราคาแพงอะไรเหมือนพวกเราเลยนะฮะ คุณว่าฟางมันกำลังทำอะไร Power Bank นะครับผม โอ้ย Power Bank ทั้งเบียร์แต่มองจากตรงนี้น้องมันเป็นผู้หญิงที่เท่จริงๆนี่ผมมีอะไรจะให้พวกคุณดูด้วย3 2 1มันไปหัดจากไหนมาวะ
โคตรเท่ ไปหัดมาจากไหนวะ ฮะ ไปหัดมาจากไหน
และผมก็เดินตามหลังฟางไปเรื่อยๆ และสิ่งที่ FC Staff ฟางรอคอยก็มาถึง
คิดถึงผัวเก่าใช่ไหม ฮะ คิดถึงผัวเก่าใช่ไหมทำแอร์อย่างเงี้ยเนี่ย
จิบดิ
คิดถึงทุกผัวเลย
โอ้ย
เลว
คือผมทำไม่ได้นะผมไม่สามารถดื่มแอลกอฮอล์พร้อมกับเดินป่าหรือออกแรงกลางแดดแบบนี้ได้อันนี้ไม่ใช่เขตอุทยานนะครับเดี๋ยวทุกท่านจะเข้าใจผิดกันทีแรกว่าจะตั้งแคมป์ตรงนี้แหละเห็นว่ามันใกล้มืดแล้วนะแต่คิดไปคิดมามาแล้วก็ไปให้สุดจะดีกว่า
ขึ้นไหมครับสวย
ลูกหาบบอกพวกเราว่าหลังจากนี้จะเข้าสู่เขตป่าเดินลึกเข้าไปบางช่วงก็ไม่มีแดดแต่บางช่วงก็มีและการมีแดดทำให้เราเห็นความงามเล็กๆบางอย่าง ที่ซุกซ่อนอยู่ในป่า นี่คือพี่นุชนะครับแกถ่ายรูปด้วยมือถือเก่งมากและสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือแสงที่ส่องผ่านใบไม้ลงมาแบบนี้เหมือนธรรมชาติจัดแสงให้พวกเราแหละ
สวัสดีทุกท่านนะครับอันนี้ ผมมาพบพระอาจารย์สองท่านนะครับ ท่านมาธุดงค์ครับหรือว่า
ใช่มาธุดงค์เดินมาจากพระธาตุดอยกองมูนะจะไปพระธาตุมูลอี
ครับ
เลยเดินขึ้นมาชมวิวนะไม่รู้ว่ามันจะลำบากขนาดนี้ เดินขึ้นมาผิดทางด้วยประเด็น
พระอาจารย์ท่านขึ้นทางทูเลนะครับพระอาจารย์ไม่ได้ขึ้นทางม่อนคุย อะไรนะพี่คุยหลวงเหมือนที่พวกเรามากันนะครับแล้ว
ใช่
ตอนนี้พระอาจารย์ก็หลบแดดนะครับเดี๋ยวท่านจะไปปรากฏด้านบนแคมป์ของพวกเรานะครับวันนี้ก็ดีครับ
เพิ่งรู้ความจริงว่ามาผิดทางกับโยมเลยเนาะ ซาบซึ้งตึงจิตประทับใจมากตั้งแต่มาจริงๆ
ขอบพระคุณครับ
เอาสาธุสาธุโยม
ครับ
ขอให้การธุดงค์ของพระอาจารย์ทั้งสองท่านในครั้งนี้เป็นบารมีให้ท่านทั้งสองเข้าสู่นิพพานในชาตินี้ด้วยเถิดพวกผมขออนุโมทนาสาธุ
ท้องที่อะไรพี่
และนี่คือช่วงสุดท้ายในการเดินผ่านป่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมอาจจะตื่นแต่เช้าแล้วสปีดเอาที่รอ แต่ต้องดูจำนวนคน
แม่ เสียงกระดิ่งพี่ตีนี่ ดังเหมือนวัวดีเหมือนกันนะฮะ เอาล่ะทุกคนมาลุ้นกัน ผมจะเจออะไรข้างบนนั้น
เย้ โอ้ อร่อยพี่
หรือว่าบางส่วนเขาขึ้นฝั่งนู้นเปล่า
สองแคมป์เอง <laughs> ผมว่าฝั่งนู้นมันไอ้นี่กว่า
เยี่ยมเหมือนกัน
เหรอ
แสงเย็นกำลังจะหมด พอมาถึงตรงนี้ก็รีบตั้งแคมป์ ไม่ได้มีเวลาให้ enjoy กับแสงเย็นมากนัก แต่ในมุมหนึ่งมันก็เป็นการตั้งแคมป์ที่โรแมนติกดีเหมือนกัน ค่อยๆทำไป แสงก็ค่อยๆหายไป จนกระทั่งถึงตอนกลางคืน จากนั้นก็กินข้าวเย็น นั่งเล่นต่อกันสักหน่อย อากาศกำลังดี จะรีบเข้านอนกันไปทำไม จนกระทั่งเวลาเริ่มดึก พวกเราก็แยกย้ายกันเข้านอน แปรงฟันหน้าเต็นท์ก่อนนอนสักหน่อย ทีนี้ก็ทยอยปิดเต็นท์กันได้ ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน ว่ากันว่าทะเลหมอกของที่นี่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง ผมก็เอากาแฟมานั่งกินตอนเช้าสักหน่อย กินกาแฟไป ดูวิวไป กระดิกตีนไป โอ้ยมีความสุขดีจริงๆ แสงแดดยามเช้าตัดสลับกับทิวเขา และหมอกจำนวนมหาศาล จากไอน้ำที่กระทบแสงแดด ลอยสูงขึ้นมาเรื่อยๆ โห ยังมีลมเย็นพัดเอื่อยๆ พัดเข้ามากระทบตลอด ลมหนาวพัดผ่านดอกหญ้า แสงแดดยามเช้า ภูเขาและทะเลหมอก แต่ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ เต็นท์ตรงนี้เขาไม่กลัวตกเขาเหรอ
มาหมุนมาหมุนมาหมุนนี่
นี่โชว์ขาขาวสักหน่อยสพแม่สอดนะฮะ
หน้าตาบูดเบี้ยว
ไม่เป็นไรมันเห็นไกล
ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับผม ชอบกินตอนเช้าอ่ะมันง่ายดี
เปิดไหม
แล้วเมื่อกี้แปรงอะไรนะไม่มียาสีฟันเหรอ
มันออกไปกับน้ำแล้ว
อะไรของมันวะ ในขณะที่ทุกท่านแปรงฟันในห้องน้ำยามเช้า ดูที่แปรงฟันของน้องผมสิ เป็นการแปรงฟันที่มีความสุขมากเลยทีเดียว แปรงนานด้วยนะ ดูวิวไง มันเพลินดี
ไม่ได้ถ่ายเดี่ยววันนี้เหรอ
ไปแล้ว
ถึงเวลาเดินต่อไปอีกเขาลูกสุดท้าย ดอยทูเล
พร้อมเดินทาง นะฮะ กลุ่มสุดท้ายของภูเขาลูกนี้ ดูสิไม่มีใครแล้ว นอกจากพวกเรา
มันคือการเดินย้อนกลับไปเส้นทางเดิม ตรงทางแยกตรงที่เจอพระอาจารย์นั่นแหละครับ พักขั้นรายการ มาดูเทคนิคการพักเป้โดยที่ไม่ต้องวางกับพื้นดูครับ
เอาเลยครับ
วันนี้จะสาธิตวิธีการลงเป้ในป่านะครับ แบบ advance ก่อนอื่นแล้วก็เอาเชือกกับ ตะขอที่เราเตรียมมานะครับ แล้วเราก็ผูก เชือก ครับ เสร็จปุ๊บ ตรงหลังตรงเนี้ยมันจะมีที่ห้อยกระเป๋าที่เอาไว้ชั่งน้ำหนักครับ ก็ ปุ๊บครับแล้วเราก็ปลดเป้ลงเป้ได้เลย หนึ่งข้อดีเป้จะไม่โดนพื้น แล้วเวลาหน้าฝนจะดีมาก เป้จะไม่เปียกเลย ครับ
ผมชอบนะ เดี๋ยวจะลองเอาไปทำตามดู น่าจะช่วยให้กระเป๋าไม่เปื้อนโคลน เวลาที่ไปเดินป่าหน้าฝน
ถอดสายออกก่อน
ชุดใหม่ วันนี้ฟางมาในสี earth tone นะฮะ เหนื่อยนะ มันชันขึ้นมา เห็นอีก3คนนะไหม นู้นน่ะ ล่วงหน้าไปไกลแล้ว นำโดยท่านบัญญัติ ส่วนพวกเราก็ติดคอนเทนต์กันอยู่นะฮะ เรื่องคอนเทนต์นี่ มันก็ต้องมีกันอยู่แล้วแหละ แล้วแน่นอนว่ามากับสตาฟฟางเนี่ยมันก็ต้องมีเบียร์ ความสุขเล็กๆของน้องฟางนะฮะ คือการนั่งลงที่ยอดเขา นี่มีน้ำแข็ง ผมว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้แหละ นี่ ถ้าพวกคุณอยากเห็นภาพแบบจริงๆที่ไม่ใช่การ setting นะ เรียนตามตรงว่าผมก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงแบบนี้เหมือนกัน
เกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นอะไรอย่างนี้
อุ้ย นี่เขาเป็นลูกๆเลยเนี่ย
คุณผู้ชมทางบ้านคงจะเอาใจช่วยกับพวกเราสองคนนะครับผม
จริงๆก็มีแอบท้อเหมือนกันนะ มันไปต่อเรื่อยๆไม่ไปที่สิ้นสุด เดินลงเขา แล้วก็เดินเข้าป่า ลูกหาบนี่เขาเดินเหมือนไม่เหนื่อยกันเลยเนาะ
ถึงแล้ว ดอยทูเล ตอนนี้ถึงแคมป์แล้วนะครับแคมป์ดอยทูเล จะเห็นว่ามีจุดอยู่3จุดที่เราจะแคมป์ได้นะครับตอนนี้ หนึ่งก็คือตรงกลาง ตรงกลางนี้ยังไม่มีคน ยังว่างอยู่นะครับ 2ก็คือตรงนี้ ซึ่งก็มีคนแคมป์อยู่แล้วนะครับเขาจะอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะครับ 3ก็คือกลุ่มนู้นก็จะเป็น วิวสันเขานะครับ ส่วนไฮไลท์อีกจุดหนึ่งก็จะมีตรงนี้1เป็นจุดที่เอาไว้ชมวิว2ก็คือตรงพระธาตุตรงนี้นะครับซึ่งจุดที่เราจะแคมป์คือตรงกลางตรงนี้
มาถึงแล้วผมวาร์ปมา ส่วนเพื่อนสมาชิกก็ทยอยตามกันลงมาพร้อมลูกหาบแม่ คนเรานี่มันเท่จริงๆ
เยโดเอาลงพร้อมกันด้วย
ขึ้นรถตู้บอกโสดถึงยอดดอยนั่งยิ้มคนเดียวหน้ามือถือโอ้ยฟางเอ้ยนี่คือที่นอนของผมเองเรียบดีนะผมว่าเมื่อคืนผมนอนจุดที่ไม่เคยเรียบเท่าไหร่ ก็มีปวดตัวนิดหน่อย ตอนนี้เห็นพื้นที่กางเต็นท์แล้วฟินมาก
ครับบรรยากาศในแคมป์ครับผม
ไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
ดอยทูเลนี่ก็ดีอย่างหนึ่งนะฮะคือเขามี ที่อาบน้ำให้นะครับผม อันนี้มาจากไหน
ก็โอเคนะสำหรับผมมีส้วมมีถังน้ำแค่นี้ผมก็โอเคแล้วนะ
อาบน้ำเสร็จแล้วนะฮะอันนี้คือจะไปน้ำตกกันใช่ไหม สู้ๆครับทุกคน ผมอาบน้ำมาแล้วเมื่อกี้นี้ผมสบายใจมาก อย่างถึงที่สุดเลย สวยงาม พอก็ได้พี่ โสดไหมคะ
หน้ากลม จะมาเข้าใกล้
ตอนนี้โสดยังคะ หัวเราะหัวเราะ เฮ้ย ตอนมาน่ะบอกโสดอยู่นะ พร้อมครับผม1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ขอบคุณครับ
คือมันเป็นวิดีโอ
ผมกดให้ไหม ครับ
ผมมีความสุขมากเลยแหละทุกคน คือพอมันเหนื่อยมากๆอ่ะ แล้วมันได้เจออะไรแบบชิลๆอย่างเงี้ย โอ้ยตอนนี้มีความสุขที่สุดเลย
หัวเราะอะไรฟัง acting ไม่ได้เหรอ ผมเลย ชอบฟังอยู่หัวเราะ
ใส่น้ำตาลหน่อยไหม
ใส่น้ำตาลหน่อย
ใส่เป็นน้ำ
และเพื่อนสมาชิกของพวกเราก็ทำกับข้าวเป็นกันหมดทุกคนเลยนะฮะ เอาละดนตรีมา
ใส่เล่นน้ำอาบน้ำได้ไง ก็เลยชิล
โคตรชิว ผมไม่รู้จะพูดยังไงให้ฟางมันกินข้าวเยอะกว่านี้
เล่นน้ำอาบน้ำ
แต่ก็ช่างมันเถอะ
ไม่แล้วลงอย่างมั่นใจอ่ะ
ไม่ ตั้งใจอยากจะกินไงพี่หนูกินหนูกิน
อยากกินก็ไม่บอก
ทวงด้วยนะ
บรรยากาศแบบนี้แหละที่ผมโหยหามานาน บนยอดเขาเงียบๆรอบกลองไฟ ท่ามกลางลมหนาวและ ดาวที่อยู่บนท้องฟ้า ต่างคนต่างแชร์เรื่องราวต่างๆให้กันฟัง อยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่วันแต่มันก็ทำให้พวกเราสนิทกันมากเลยแหละเอาละถึงเวลาที่ผมต้องเข้านอนแล้ว ราตรีสวัสดิ์ครับทุกท่าน หมาตัวนี้ มันมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เช้าวันสุดท้าย สิ่งแรกที่ผมทำหลังจากตื่นนอนคือรีบเก็บเต็นท์ เนื่องจากการลงเขาวันนี้ เราต้องรีบทำเวลา และพอทุกคนเห็นผมเก็บเต็นท์คนอื่นเขาก็ทยอยเก็บตามโอ้ยสภาพน้องผม
โอ้ย
ครับ
หน้าตาไม่ล้าง
เก็บเต็นท์อย่างเซ็กซี่นะฮะ
นี่แหละของแท้ อลังการงานสร้างมากบอกเลย เหมือนแดดยิ่งออกทะเลหมอกก็ยิ่งมามากขึ้นเรื่อยๆและผมแนะนำเลยนะใครที่มาที่นี่คุณไม่จำเป็นต้องรีบตื่นขึ้นมาหรอกนะตอนเช้ามืดอะเก็บเต็นท์เก็บของให้เรียบร้อยซะก่อนเพราะหมอกช่วง 6:30 นไปจนถึง 7:30 นมันดีมากเลยคุณจะได้ใช้เวลากับตรงนี้นานๆกว่าหมอกจะทยอยหายไปก็โน่นแหละ 8 โมงเช้า นี่คือสภาพของสัมภาระแต่ละคน ที่พร้อมออกเดินทางหลังจากกินข้าวเช้าวันสุดท้ายเสร็จผมก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างนี่คือการเล่นชิงช้าดอยทูเลที่ถูกต้องโดยลูกหาบชาวกะเหรี่ยงของพวกเราคนพื้นที่ทำให้ผมรู้ว่าทำไมเขาต้องทำชิงช้าให้มีขนาดใหญ่แบบนั้นแล้วจะวิ่งเล่นไปทันไหม ก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าต้องรีบลงเขา การลงเขาช่วงแรกจะเป็นการเดินผ่านป่าดิบชื้น แต่ไฮไลท์มันจะอยู่ตอนเดินพ้นป่าไปนี่แหละครับ ดูความชันข้างหน้านี่สิ โอ้โห สุดจะบรรยาย คือผมไม่ได้มีปัญหานะ แต่คนที่เขากลัวความสูงเนี่ย เจอแบบนี้เข้าไปก็ต้องมีใจสั่นกันบ้างแหละ ต่อกันเป็นขบวนรถไฟด้วยนะ คือไปกันแบบช้าๆ ถ้าหน้าฝนตรงนี้คงจะยืนเปียกกันอยู่ตรงนี้แหละ จากนั้นก็จะเป็นการเดินทางราบเข้าไปในป่าลึก เดินไปไกลมากเลยนะ ยาวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอไร่ของชาวบ้าน นั่นแหละคือ เราลงจากเขาแล้ว เดินผ่าตรงกลางของป่ามันสำปะหลัง จากนั้นเราก็จะมองเห็นทุ่งนา ซึ่งเขาก็ได้เก็บเกี่ยวกันไปหมดแล้ว เริ่มเห็นหลังคาบ้านกันมากขึ้น จิตใจก็เริ่มพองโต เอาล่ะครับทุกคนจำบ้านหลังนี้ได้ไหม นั่นแหละคือจุดที่เรามาชั่งน้ำหนักตอนขึ้นนะ และซ้ายมือตรงนี้คือ รถรับส่งของพวกเราเอง
เอ้ <laughs> โอ้มาก่อนผมอีก ธรรมดาที่ไหนพวกท่านนะ
รีวิวทริปดอยคลุยหลวง จอวาเล ทูเล 3 วัน 2 คืน คือผมชอบนะ ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย แต่วิวที่ได้ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก และผมมามันมีแค่ 4 กลุ่มไง คือทั้งเขาอะแต่พื้นที่มันเยอะ แล้วมันก็มีความส่วนตัวสูง อากาศหนาว ลมแรงกำลังดี และก่อไฟได้นี่คือเลิศมาก เป็นบรรยากาศที่ใฝ่ฝันมานาน ติดต่อไปได้เลยนะครับที่อบต.ท่าสองยางนะฮะ ข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดค่าใช้จ่ายจะอัปเดตจากทางนั้น ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ